เอส เอ็ม เอ็ม ที วี สถานีข่าวกีฬา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งกีฬาโลก มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับสกู๊ปก่อนเกม ที่เมื่อวานได้นำเสนอทีมกำแพงเพชรเจ้าบ้านกันไปแล้ว คราวนี้มาถึงทีมเยือนอย่างอินซีแห่งขุนเขาพะเยา เอฟ ซี กันบ้างครับ อินซีแห่งขุนเขาพะเยา เอฟ ซี หรือฉายาเก่าที่เรียกกันว่ากุ้งจอมเก๋า หลายคนคงแปลกใจที่กุ้งไปเป็นสัญลักษณ์ของทีมทางภาคเหนือที่ไม่มีทะเลเลยสักนิด ในปีนี้เลยเปลี่ยนมาเป็นอินซีแห่งขุนเขา ซึ่งถือว่าเหมาะสมและน่าเกรงขามขึ้นมาอย่างเด่นชัด พะเยา เอฟ ซี ปี สองพันสิบสอง จบอันดับ สิบเอ็ด ของตารางโซนภาคเหนือ โดยลงแข่งทั้งสิ้น สามสิบสี่ นัด ชนะ แปด นัด เสมอ สิบเจ็ด และแพ้ เก้า นัด เก็บได้ สี่สิบเอ็ด คะแนน ถือว่าเป็นอันดับที่ไม่เลวร้ายเท่าใดนัก มาในปีนี้ครับ พะเยา เอฟ ซี ได้ปรับทัพขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวกุนซือที่ได้ทางด้านโค้ชปอนสลิดวุฒิช่วย อดีตกุนซือ สาม แชมเปี้ยนลีก ที่เคยพาเชียงใหม่ เอฟ ซี ได้ สอง แชมป์ภาคเหนือ และล่าสุดตรัง เอฟ ซี เข้ามาเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ ถือว่าเป็นกุนซือที่มีโปรไฟล์ระดับหัวแถวของดิวิชั่น สอง เมืองไทยเลยทีเดียว ผลงานของทีมพะเยา สาม เกมที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ สอง เกมแรกเป็นฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพ ที่นัดแรกบุกไปเก็บชัยจากนครสวรรค์ เอฟ ซี มาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ และนัดต่อมาในศึกเดียวกันพ่ายลำปางคาบ้านด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ส่วนนัดเปิดฤดูกาลของลีกภูมิภาคดิวิชั่น สอง เสมอกับแพร่ยูไนเต็ดในบ้านด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ คว้า หนึ่ง คะแนนมาเป็นที่เรียบร้อย รั้งอันดับ สิบ ของตารางโซนภาคเหนือในขณะนี้ สำหรับความพร้อมในตอนนี้ของทีมจะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
ครับก็เกมกับกำแพงเพชรนะครับในเกมที่ออกไปเยือนก็จะเป็นเกมเยือนเกมแรกแน่นอนที่สุดว่ากำแพงเพชรเนี่ยเป็นทีมที่ เป็นเด็กวัยรุ่นส่วนใหญ่และเล่นด้วยระบบนะฮะแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีนะฮะในส่วนส่วนตัวของผมเองกับผู้ทางประธานและผู้ฝึกสอนของกำแพงเพชรก็สนิทกันดีเราก็เจอกันตั้งแต่สมัยเราทำบอลเยาวชนให้แก่จังหวัดด้วยกันนะครับก็ ก็ต้องบอกว่าในบ้านกำแพงเพชรค่อนข้างที่จะเป็นเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นในการเตรียมทีมของเราที่จะไปเล่นกับเขาแน่นอนที่สุดเราเราจะต้องไม่ไม่รีบร้อนนะฮะไม่ ไม่ผลีผามที่จะไปเร่งเอาสามแต้มนะฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดในทีมพะเยาตอนนี้ก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า ในระบบทีมและในระบบทีมเวิร์กอะไรต่างๆยังไม่พร้อมเท่าที่ควรนะครับต้องอาจจะขอเวลาอีกสักนิดเพราะฉะนั้นในเกมกำแพงเพชรเราตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งหนึ่งแต้มก่อนนอกบ้านนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีโอกาสที่เราจะเก็บสามแต้มได้เราทำแน่นอนครับ ในสภาพของผู้เล่นไม่มีใครมีอาการบาดเจ็บนะครับค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์กันทุกคนแต่อย่างที่ผมบอกแล้วว่าช่วงระยะเวลาการเตรียมทีมของพะเยาตอนนี้ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆเนี่ยผมยังคิดว่าในเรื่องความฟิตในเรื่องอะไรต่างๆในระบบอะไรต่างๆยังไม่พร้อมเท่าที่ควรครับ
นี่ก็เป็นความพร้อมล่าสุดของทีมพะเยา เอฟ ซี ที่ปีนี้หมายมั่นปั้นมือถึงรอบแชมเปี้ยนลีกที่โค้ชบอลเคยสร้างชื่อมา ในปีนี้จะทำได้อีกหรือไม่ต้องติดตามรับชมกันครับ โดยทาง เอส เอ็ม ที วี จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างกำแพงเพชร เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมพะเยา เอฟ ซี สดจากสนามกีฬาชากังราวริมปิง ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา อย่าพลาดรับชมด้วยประการทั้งปวงครับ